อ๋ออะไรนะโอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็ นี่นะก็ผมผมในรายการ Super Game ที วี นะก็วันนี้ผมก็จะมา cast เกมเออ Train Simulator สองพันสิบสี่นะ สี่นะก็ วันนี้ก็อยู่ในขบวนรถไฟ ที่โบราณมากแล้วก็แหลกมากๆด้วยเพราะมันอยู่ในเมืองฮะ ก็เราเออเดี๋ยวขอตรวจสอบดูรถไฟคันนี้ก่อนนะ โอเคปุ่มพวกนี้บางปุ่มก็จะสามารถ กดได้นะเฮ้ยอะไรวะ อ๋อที่ปัดน้ำฝน โอเค นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะแก๊สเลย อะไรเนี่ย เนี่ย อุ้ย <laughs> กดซื้อมันขึ้นที่อะไรเลย นี่ทำที่อะไรกันเนี่ยพวกเนี่ย โอ้กดไปในห้อง อ่า โหดนะโหดโอเค นี่เป็นอะไรเอ่ยกดแล้วรถไม่พังขึ้นมา โลเออ น่าจะเป็นปุ่มการสื่อสารนะครับ ไลท์กดไฟ กดไฟ อ้าวดีครับท่านผู้จัดการตอนนี้เออรถไฟของเราจะทำการตกรางเรียบร้อยทุย อ่า ดูฝั่งคันกันบ้างครับก็ รถไฟคันนี้ก็ยังไม่เคยได้เล่นเหมือนกันนะโอ้ อะไรเอ่ย <laughs> คือคันเร่งฮะ โอ้ยกระดิกได้เว้ย อะไรวะ โอ้โหเออ กูเปลี่ยนเกียร์นะเดินหน้าถอยหลัง นี่ก็เฮียอะไรกุญแจรถสตาร์ทสิ ไม่ใช่ถุยนะฮะ กุญแจรถสักหน่อย เออ มีอะไรสิเจ็ดนะ โทรศัพท์โทรได้ปะเนี่ยฮัลโหล ไม่ได้นะ ก็มีปุ่มแค่นี้โด เออ อ้อมเบรกฉุกเฉิน ปิดประตู ประตูฮะก็ เดี๋ยวต้องรายงานผู้จัดการก่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เกิดสวัสดีครับท่านผู้จัดการก็ตอนนี้รถไฟของโบกี้ที่แปดสิบแปดนะกำลังจะออกเดินทางนะ ไปที่เมืองฮันนองนะฮะ ไม่ใช่ ไปที่เมืองหาเม็ดนะฮะจุดหมายปลายทางคือเห็บหมานะฮะก็ ขออนุญาตออกทางด้วยถุยนะฮะก็ ออกเดินทางกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคโอ้ถุยยากกว่าไอสัตว์ อ้าวทำไมไม่ได้ยินอ่ะ เฮ้ยเสียง แต่ตายสัตว์ อ้าวไม่ตายอ๋อ ใช้แต่ไม่ได้ใช้ได้แต่กระดิ่ง กระดิ่งนะกระดิ่งกระลิ่งถุยสัตว์ เดินทางกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูจุดหมายปลายทางของเรานะ คือต้นสังกัดของเรา รถไฟที่เคลื่อนพลออกจาก บริษัทอาหาเม็บนะฮะจุดหมายปลายทางคือ เออสถานีรถไฟเห็บหมานะฮะ ก็ตามสีม่วงมาเลย ได้เนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลืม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 ไอ้แซดกูลืมเปิดรับคนไอ้ชิบหาย โดชาวบ้านเหอะไปเหอะเออ <laughs> แค่ความสนุกสนานก็พอนะฮะ ก็สถานีเออ หาเม็บอยู่ข้างหน้านะฮะสถานีหาเม็บคือ เออมันให้เวลาเราเออหกโมงยี่สิบสี่ก็ถึงก็ถึงสถานีหาเม็บค่ะในระยะทางหกไมล์นะฮะก็ต้องรีบเดินทางกันแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้ารถ โอเคผมจะปิดนะ ก็เป็นไฟน้ำฝน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นมุมมองนะฮะ โอเคแล้วทำไมทีวีเป็นแบบเนี้ย เอากดไม่ได้แล้วเหรอ คืออะไรวะ เออท่านผู้จัดการครับตอนนี้เรามาถึงเออกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้านะครับถุยครับ นี่มันเป็นป้ายบอกความเร็วนะจำกัดความเร็วไว้ที่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ อ๋อยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะรถไฟคันนี้มันตากเกินนะ ก็จะเหยียบถึงเจ็ดสิบป่านั้น ก็ท่านผู้จัดการครับตอนนี้ก็ รถไฟไปเข้าทางโค้งนะกำลังจะ ผมว่าจะออกไปเดินสำรวจ หน้าตาของพวกผู้โดยสารแล้วก็ตกมันสักป้าบหนึ่งก่อนนะครับถุยสักพูดคนเดียวไปได้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการดูห้องผู้โดยสารแต่ละโบกี้นะฮะ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดรับผู้โดยสาร ในสถานีที่แล้วนะก็เลยไม่มีคนนั่งมาด้วย ก็อาจจะมีพลังงานบางอย่างมานั่งด้วย ก็เป็นได้ นี่แหละ ตอนนี้เราก็ขับรถไฟด้วยความเร็ว หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็เขาจำกัดที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บ สี่สิบไหม ไม่นะฮะ ก็ก็เป็นเลนของเขานะฮะ เสียงมันจริงมากเลยนะฮะ ก็นี่ไงน่าจะมาที่เลนเราเลยใช่ปะ ไม่มีนะฮะ ก็เราสามารถดู ต้นปลายทางก็ได้ฮะ โอเค สถานีต่อไปสถานีหาเม็ดนะ รถไฟเราอยู่ไหนวะ โอเค เออท่านผู้จัดการครับ ตอนนี้เราถึงที่ ชานชาลาของรถไฟไม่รู้เออตำแหน่งนะ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเลนมาอยู่เลนซ้ายมือฮะ ถุย <laughs> ก็พูดคนเดียวไปได้อ๋อใช่ครับไม่ใช่ครับลืมบอกไปนะก็ สำหรับผมที่เล่นก็ไปดูพี่ๆเขาเล่นมานะ เขาบอกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าเออเออเออถุยผ่านลืมคำพูดแล้วเขาบอกว่าเออ เนี่ยไฟตรงเนี้ยเวลามันเป็นสีแดงเขาบอกว่าให้หยุดรถแต่ผมยังไม่เคยเห็นเป็นสีแดงก็เห็นแต่มันเป็นสีเขียวแล้วก็วิ่งผ่านไปเลยอะแล้วก็ไปชนตู้มเลยฮะมันไม่เป็นสีแดง ก็น่าจะเป็นการบั๊กของเกมหรือไม่ก็เกิดจากความผิดพลาดกูก็คือตาตามืดตามัวนะฮะ <laughs> โอ้เบาะเก้าอี้อย่างที่ คนขับคนเดียวก็รู้ กับตันทีมน่ากลัวแย่ เฮ้ย ตรงนี้อะไรวะ กดดูก่อนนะ อืม อ๋อ ถ้าถ้ามันมีเสียงแต่ ถ้ามันมีกดแต่ตรงนี้ได้ก็ นี่ก็จะเป็นโฮมนะฮะ คือแบบว่า บูถุยอะไรประมาณนั้นนะก็ เห็นปะ ปุ่มหนึ่งปุ่มใหญ่ๆสามารถกดได้เนี่ย ใหญ่สุดแล้วก็สามารถกดถูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เบรกนะไม่ใช่เบรกตัวไหนวะ น่าจะเป็นในตัวดำๆนี่มั้ง โอเคนะครับเบรกนะ ก็คือไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะ กรณีรถไฟกำลังจะเลยสถานีนะให้กดตรงนี้หรือว่ากดรูปมือ มันก็จะทำการเบรกเอ่อเบรกฉุกเฉินโอ้ใช่ ก็จะเบรกเร็วกว่าปกตินะไม่ใช่แบบว่าเบรกจึ๊กเลยนะ ก็ค่อยๆไปเหมือนกัน มันก็สมจริงขนาดนั้นนะอ่ะคิดดู ก็ อืมตอนแรกบอกแม่งว่าเออ รถไฟโบราณขับเคลื่อนเออไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้มันปาไปเก้าสิบแล้วครับ เฮ้ย ปวดหัวปวดคอนะเกมนี้ถ้าเล่นไป ถ้าไม่พูดถ้าไม่พลาดไปด้วยถ้าไม่พูดไปด้วยผมว่าอ่ะ หลับแน่นอนครับหลับคาจอ เพราะ ถ้าแต่ละสถานีของระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ต้องรีบไป มันมีเวลาให้เราแค่สี่นาทีคุยกันจะทันวะ เออสามารถดูสถานีของเราได้ภารกิจนั่นเองนะฮะ ตอนนี้กากบาทไปแล้วหนึ่งก็คือ ภารกิจไม่ได้เปิดประตูรับผู้โดยสารนะฮะ อืม ก็คืออ๋อลืมบอก ส่วนตรงนี้นะจะเป็นอ่าลูกน้ำ น่าจะนะน่าจะเป็นลูกน้ำเวลาเข้าโค้งนะมันจะ เหวี่ยงออกไปข้างนอก ถ้าเหวี่ยงถ้าสีเหลืองสีส้มอะไรอะให้ ให้ลดความเร็วให้ลดความเร็วลงไม่งั้นนะรถไฟคุณอาจจะพลิกคว่ำได้นะ ก็เป็นอันตรายต่อผู้โดยสารนะ มีไฟเขียวดับไปได้นะ โอเค ตอนนี้ยังอยู่ในวงความปลอดภัยอยู่นะ แต่ระยะทางข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็สำรวจอะไรก่อน อ้าวมีข้างบนด้วยเหรอวะ อุ้ยเปิดได้ด้วย โอ้คืออะไรหนอ เปิดไฟใช่ปะ โอ้ใช่เปิดไฟ ดีดีฮัม โอเคป่ะ ตรงนี้อะไรเอ่ย ไม่เห็นมันช่วยอะไรได้เลย อ่ะ อุ้ย โอ้ชิบหายหมุนถูกรอบทิศเลยสัตว์ ปี๊บกูไม่ได้บอกให้มันเปิดเออ โอเค ห้องตรงนี้สามารถกดได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอัพอัพอัพ เอออะไรวะเนี่ย เป็นไรวะ ตอนนี้ก็สำรวจไปมั่วซั่วแล้วก็กด มั่วซั่วเรียบร้อยนะฮะก็ เราก็จะออกไปดูวิวข้างนอกรถกันบ้างนะ ก็ตรงนี้โผล่หัวออกไปยังไม่ได้ ก็ เออ ต้องรอให้มันลอดอุโมงค์ก่อน ตอนนี้อ่ะเริ่มเห็นสถานีเรียบร้อยแล้วฮะสีเขียว และระยะทางอ่ะหนึ่งไมล์กว่าๆนะฮะ ก็กำลังจะเข้าสู่สถานีนะ เออตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วสูงมากก็ ลดความเร็วลงหน่อยนะฮะ โอเค เราก็ มาอธิบายส่วนนี้บ้างนะฮะ ตอนนี้ก็คือ เวลาคนที่ใช้รถไฟฟ้านะฮะ มันจะมีไอ้เสาเสาที่ไปแตะสายไฟบนหลังคาโอเค เพื่อให้การชาร์จไฟแล้วรถวิ่งขับเคลื่อนได้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน หลอดไฟหนึ่งก็คือให้ความสว่างข้างหน้าข้างหลัง ปิดนะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาถึงสถานีให้เปิดผู้โดยสารให้ลงเปิดประตูโอเคตรงนี้ก็จะเป็นท่ารถไฟถ่านหินนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับว่าปุ่มเติมเชื้อเพลิงอ่ะเออ ก็จะเป็นหูแล้วตอนนี้ก็เป็น กระดิ่งหรือเบลระฆังนะฮะ แต่ตอนนี้กูว่ามันไม่ใช่ระฆังอะตามแบบนี้ไม่ใช่ระฆังแน่นอน ก็ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นมุมมอง ยาฮู ยาฮู นี่อะไรวะ อ๋อมันเป็นฉากหนัง นี่เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโบกี้ โอเคด้านหลังสุดข้อต่อ โอ้เครื่องบินเลย โอ้โลกเลยอ่ะไม่เอาเลย เออ ก็ใกล้ถึงสถานีเต็มทนแล้ว จะให้ลดความเร็วเครื่องลงนะแต่ถ้าเลยนะก็คือจบนะฮะ ห้ามห้ามให้หัวรถไฟเลยเออเนี่ยสีเขียวๆไปหรือว่าเลย เส้นเนี้ยไปนะ ช้าเกินละ
That's all people try to understand what is going on my life, but I never give it up. That's all I wanna run through the night, find a reason to survive, but I never give it up. 'Cause I'm mad, I'm insane, and I'm losing my brain. I'm so sick, I'm so tired, wanna change my days. I will fly far away, can't regret my mistake, but you never let me down. Let me down.